แซ่บส่ำใดอยากให้ฮู้นี่
ปูนขายบางคุณพวกกิน
ถ้วย นี่ ในไลฟ์ของงานพี่น้องเอ้ยแซ่บว่าซั่น นี่ ข้าวปุ้น เป็นหมื่น นี่
กินกับคุณกินถึงเมื่อนอน
ว้าว
มันยากอยู่มันเดียว ดู อ่า คือจืดๆ
ผู้แซ่บกูหมูแซ่บบ่เตอร์แซ่บบ่ อืม
รสแน่น
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
รสแน่ลูก
ฟ้านั่นกับฟ้าป้อน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย กินเบิดดูบ่วะ มา ชิมลงกันได้นี่ อืม อืม สวยมากสวย
แล้วอยากผู้นั้นผู้นี้แล้วอยาก
มื้อนี้สาวครูมาเกี่ยมอุปกรณ์เฮ็ดอัน น้ำข้าวปุ้นปลาป่นพี่น้อง ไฮไลท์ของเฮาก็มีปลาคั่วไปแต่เมื่อคืนนี้ อันนี้หัวผักบัว หัวผักเทียมหมากเพชร อันนี้หัวจิงไข่ขิงเฮาบัดนี้ขั้นตอนนี้เฮาสิต้มปลาได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ได้ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หั่นมาพบกับสองสาวครูบ้านนามื้อนี้สาวครูสิมามาเฮ็ด น้ำปลาป่นหรือว่าน้ำแจ่วปลาเนี่ยเนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าเฮาได้ปลาหลายอยู่ห้วยเฮาก็ภาคส่วนหนึ่งเฮาก็ขายนำเพื่อเอาค่าน้ำมันภาคส่วนหนึ่งเฮาก็ มาเฮ็ดกินเฮ็ดทำงานหน่อยได้อพี่น้องเอ้ยเทื่อไรไข่ย่อยนี่ มื้อนี้ สาวครูก็สิมาใส่มะพร้าวมะพร้าวก็เอาในตัวเนื้อน่ะสาวเด้อพี่น้อง ขูดมะพร้าวแบบในตำนานคือเก่า ที่ว่าปลาของเฮา ก็สุกหอมหุยๆอยู่พี่น้องสุกไปเทียบหัวเฮาเกี่ยมมาเกะกลางแล้วบัดนี้ เหงื่อเหงื่อเหงื่อมีปีมี มีกะหล่ำปี ตาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตาเสียบ หอมรวมหอมรวมยังบ่ทันล้าง สาวครูหลังจากที่ว่าต้มปลาสุกสาวครูก็มาปิ้งอุปกรณ์ต่างๆบ่ว่าสิเป็น กระเทียมผักบัว หมากเพชร ปลาเฮาก็สุกแล้วพี่น้องเอามาพักไว้ให้มันเย็นจักหน่อย หมากพริกเฮาก็เริ่มสุกแล้วเด้อหัวเฮาก็เริ่มสุกแล้วพี่น้องเอ้ยหอมหอม นี่หมากพริกหมากพริกหัวบัวหัวเทียมเฮาก็ปิ้งแล้วจีแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ เฮากินแล้วมันทำการแกะแล้วบัดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อมาจ่ายปลาได้อบัดนี้ ยังหัวเนาะ อืม
หนาเพียง
น้ำต้ม
มัน ตก
เราก็มาใส่เอา เราก็มาใจเอาอันสีนมันออกมานี่
ตัวนี้ลายอยู่
นี่ผู้ซอย ยังหอนอยู่ได้หอนบ่
อ่ะ ถ้าได้หอด
เฮาก็ตำแล้วเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็ตำแล้วแล้วเฮาก็เกียมแล้วบัดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาอั่น หัวบัวหัวเทียมแล้วบัดนี้ได้ พวกก็ใกล้สิเดือดเลยแหละ มือใดมือดำอย่ามัน หอมหอม
ตำปลานิ่นเดี๋ยวเตอเฮิงเนาะ
หลังจากที่ว่าเฮาใจปลามาเป็นเวลาอู้เป็นชั่วโมงพี่น้องเอ้ย แล้วก็เฮาก็เอามาคั่วใส่น้ำกะทิหน่อยหนึ่งแต่ว่าเฮาบ่ได้คั่วส่ำอัน กะทิปลาแต่สิคั่วให้มันหอม ใส่เกลือแป้งนัวพอให้มันนัวก้างปลาเห็นก็เอาออกนำแล้วบัดนี้ อืมบ่เบิด เด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆ กลิ่นหอมกลิ่นหอม อ่า ใส่ใบมะกรูดใส่ใบขี้หูด หอม หลังจากที่ว่าเราใส่เครื่องอุปกรณ์เบิดเราก็ตูนเนาะพี่น้องเนาะ ซี้นปลาที่เราคั่วไว้หั้นแหละ เราก็มาตูน อืมหอมแรงอีอาจสิบ่มีอาจสิบ่แดงเด้ออันนี้เนื่องจากว่ามันเป็นน้ำน้ำป่นปลา หลายคนก็สิว่าคือบ่เราบ่ได้ใส่น้ำหนาบ่คั่วเอาน้ำหนามัน แต่รสชาติรับรองว่าแซ่บ ขอบใจหลายๆเด้อสำหรับผู้เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจสาวครูตลอดมา ในการเฮ็ดคลิป อืม ถือว่า น้ำน้ำแจ่วปลาของเราก็โพดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเกียมสิลงมือแล้วบัดนี้
กินเดี๋ยวเวลามันไหวตั้งมันไหว
เนี่ย เนี่ยข้าวปุ้นของเราก็มีผักหอมเสริมอันนี้เขาเอิ้นว่าผักหอมเสริมหรือว่าผักหอมลาบ อันนี้ก็มีปีที่มาจากสวน และมักถั่วมักถั่วเราก็ซอยใส่ที่มาจากสวนคือกันกะหล่ำกับแครอทมาปนกัน อันนี้คือ เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ มักถั่วไปกัดกับกะปิมาบัดนี้ลงมือเด้อเด้อมาบัดนี้เด้อมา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 กินนำกัน
สีนั่งไก่ป้าเบียด
ครอบครัวเฮาก็ ครอบครัวเฮาก็เป็นตาย้านพี่น้องเอ้ยมีแต่ผู้อยากเข้าใกล้กล้อง
อยากนั่งไก่
นั่งนั่งนั่ง เออเต้เต้ยับไปหาแม่คุณเจ้าหัน มาผีมาผีมาเลย เอาเข้าไป
มาเด้อมาเด้อ
อยากได้ใส่เอง มานั่งตัง
แซ่บบ่
ยับไปยับไปเต้ให้น้องนั่งเฮียงกัน
อืมมึงอ่านจะโผล่น่ะ
น่าจะโบมากผักกาด
โอ้ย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 
อืม
ผักกาดนี่น่าคือมา
เฮียงกัน
อืมกินแน่เบิ่งผุนมึงเนี่ยแซ่บบ่
น้ำอ่า
แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ
ลอยน้ำลอย
ล่างมือ
อืม
น้าทามเอาบวงให้แม่แล้วลูก
เออ
ว้าย
อืม ขอบคุณเฮาก็กระถือ
บ่มากก็ได้แม่เอา
พอแล้วเจ๊ เจ๊แก้วเป็นฝากเจ้า
ก็ได้
ใช่
นั่งเจียไปหาวินเตอร์แล้วลูก ไปไป
กินมีสดๆ
หน้าก็มันอืมอืม
แม่เอาเห็นอันนี้
อืม เอานี่แต่พูดจากข่าวกล้องพี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยกันแน่
นี่
อืม
บิน
อืม
เอ๊ะ
เอา
มาโทรศัพท์เขา
มียังเกลียดตัวครับมีไงคนลูกจะขายค่ะ
ฮะ คนเป็นไก่ต้องสดทำไงไง
เต็มถ้วยมาเด้อมาเด้อแต่มาเด้อพี่น้องเอ้ย
พี่ไว้พี่มันจะเย็นเท่านั้น แต่เวลาสดคำยังไง
เห็ดตั้งแต่บ่ายสองโมงจนมาหอดตั้งโมงเลยหาโมงครึ่ง
เว้ยเตอ โอ้ย
ถึงพากันได้กิน
เอ้ยพี่น้องแน่ๆเฮ้ย
สบายดีนะแม่ซ้ำๆ
สบายดี
อืมเอายังเสียบัดเนี่ยอืม
ยิ้มมานี่ มันบ่ได้ง่ายเลย
อื
ได้ปลา
ม ผู้ละคนก็สวดถ้วยอืม
สบายดี สบายดี
อืมอ่ะพอลินชวดเบิ่งลูกบัดนี้ ชวดให้ผู้ชมเบิ่งแน่ลูก ชวดให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่ อืมอืมอ่ะชิมเบิ่ง แซ่บบ่
ถ้าเป็นคนบ่มากินหลาย
อืม แซ่บบ่
แซ่บ
อืม อื
กินโบโบชามอีน่ะ
ม
นั่งกิน
ถ่ายสุดสุดท้ายพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สองสาวคู่บ้านนาในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้
เจ้าเจ้า
อ่าเด้อ